สตาร์ทแล้วนะ
โอเค
one two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะ
ตลาดเซ็ตบวก สิบแปดจุดแปดสี่ อยู่ที่ หนึ่งสี่หกหกจุดศูนย์สี่ ครับ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท ตอนนี้
อ่า โอเค
ตลาดภายในบวกแต่ตลาดนอกติดลบนะ
อ่า
อ่าครับแล้วก็เป็นจุดสวนทางภูมิภาคครับ rebound รับแรงซื้อจากหุ้นใหญ่จับตาตัวเลข พี ซี อี ของอเมริกาคืนนี้ครับ
โอเค
ครับแนวรับจะเป็นตรงนี้นี่เลยใช่ไหม
อ่า อันนี้แนวต้านนะ
อ่ะเอานี้แนวแนวรับอยู่ที่นี่หนึ่งสี่ห้าศูนย์ครับเราตีต่ำนะใช่ไหมแนวต้านจะเป็นหนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับ
แนวรับอยู่ข้างหลัง ใช่ โอเค
โอเคครับบทวิเคราะห์จาก
ต่าง
InfoQuest ครับ
ต่างชาติขายออก สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า สองจุดหนึ่ง พันล้านบาท
ชัดเจนนะลูก
โบรกเกอร์ซื้อเข้า สี่สิบสาม ล้านบาท รายย่อยขายออก หนึ่งจุดแปด พันล้านบาทค่ะ
ตัวที่หนึ่งครับมาตามเทรนด์ครับวิก
วิกราคา หนึ่งบาทสิบสอง สตางค์ บวก สาม สตางค์ค่ะ
วันนี้วิกยกตัววันแรกนะครับตั้งแต่ banker เข้าเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลานะ
อ่า
banker เข้าปุ๊บก็ดันตัวนับมาสี่วันนะครับดันตัวนะครับแนวรับจะเป็นจุดต่ำสุดนะครับหนึ่งบาทหกสตางค์ครับต้านจะเป็นตอนนี้ยืนอยู่บนเส้นต้านนะเนี่ยถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นหนึ่งบาทสิบแปดครับ
โอเค
time frame day นะครับสายกราฟ time frame สิบห้านาทีเขาขึ้นไปปิดโดดวันนี้ครับสำหรับวิกนะครับ
อ่า วิกเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายท่อ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองแสน บาทค่ะ
ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทแปด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ
ครับ
อืมโอเค
ชุบ ออกสัญญาณนะเปิดที่หนึ่งบาทแปดสตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดปิดโดดที่หนึ่งบาทสิบสองครับนี่ตรงนี้เขาจ่อเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับถ้าเบรกได้ไปต่อนะหนึ่งบาทสิบสามสตางค์ครับเบรกไม่ได้พักก่อน
อืม
แต่มองว่าควรพักนะเพราะว่าบวกวันเดียวมากี่สตางค์
สี่
สี่สตางค์สำหรับวิกถือว่าเยอะ
โอเค
ครับแล้วก็มีต้านที่เป็น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับหนึ่งบาทยี่สิบสองสตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสามจุดหนึ่งแปด วอลลุ่มซื้อเข้า หกหมื่น ขายออก หนึ่งแสน เอ ที ซี หนึ่งพัน ครับ
ส่วนงบของวิกมีกำไรค่ะ
แต่ว่านี่ วออาเขาเรียกว่าอะไร Time Frame Week นะครับ
อ่ะ
มี เอ็น วี ดี อาร์ ครับ ยี่สิบเอ็ด ล้าน
โอเค
ครับ แล้วก็มีตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือ Warrant ของเขานะ
อ่ะ
เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็ลงมาสุดๆแล้วนะครับ
อ่ะโอเค
ลุ้นกลับเหมือนกันนะครับสำหรับ Big Warrant เท่าไหร่ไม่มั่นใจ เดี๋ยวดูอีกรอบ
วอลเลนสาม
Warrant สาม ครับ Big Warrant สาม นี่ครับ
เจ็ดสตางค์เหรอ
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวขอดู Time Frame Week นิดนึงก่อน
อ่ะ
ก็ก็อาการเดียวกัน
โอเค
ครับ
ตัวต่อไป
อ้าวพูดข้อมูลหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อยตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปครับสิริครับ
สิริราคาหนึ่งบาทแปดสิบสามสตางค์บวกหกสตางค์ค่ะ
สิริมี banker เข้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาครับ อันนี้ก็สะสมลุ้นกลับแล้วก็ตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับ
อ่ะ
volume ทยอยเข้านะครับนี่สำหรับ
อ่า โอเค
ห้า วันแล้วนะครับสำหรับสิริ แนวรับจะเป็นจุดต่ำสุดนะครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ ตีตรงเส้นนี้เลยนะครับ จุดต่ำสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาครับ แล้วก็ต้านจะเป็นหนึ่งบาทแปดสิบเจ็ดครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นหนึ่งบาทเก้าสิบสี่สตางค์ครับ Time Frame สิบห้า นาทีปิดโดดเหรอ
ใช่
ครับสิริปิดโดดด้วยนะครับ
สิริเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับหนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์แนวต้านหนึ่งบาทแปดสิบแปดสตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็นหนึ่งบาทเก้าสิบสี่สตางค์ค่ะ
ถ้ามีข่าวนี้ครบขาหุ้นซิกมีหรือไทยเลย ครบสไตล์นะ
อ่ะ
อ่าถ้ามีข่าวนะครับ
เขามี
เหรอ
ใช่
เปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดครับขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทแปดสิบสามปิดโดดด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าไปแล้วที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ดและหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย
อ่ะโอเค
ตอนนี้ก็เบรกไปทุก อี เอ็ม เอ ครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบจุดหกสอง ครับ สวยเลย volume ซื้อเข้าห้าสิบสาม
อืม
ล้านขายออก สามสิบสาม ล้าน เอ ที ซี เก้า ล้านครับ
ส่วนงบของสิริมีกำไรค่ะ
สิริมีข่าวด้วยนะครับ
ใช่อันแรก
มีข่าวจาก InfoQuest นะครับสิริปั้น Luxury Community ย่านบางนานะครับแสนสิริสิบ East สิบ East พื้นที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับตัวนี้ข่าวจาก InfoQuest ครับเดี๋ยวเราลงในกลุ่มไลน์นะครับ
อ่ะ โอเค
สำหรับข่าวของสิริครับ
ส่วนงบของสิริมีกำไรค่ะ
ตัวต่อไปครับตัวนี้ลุ้นกลับแต่ยังไม่กลับแต่ทรงกราฟ
อ่ะ
Time Frame Day ดูโอเค
อ่ะ
แต่ที่ไม่โอเคคือ volume ครับ เอ็น อาร์ เอฟ ครับ
เอ็น อาร์ เอฟ ราคาหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์บวกสี่สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็นหนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ครับห้าสิบสอง week low หรือเปล่า นะครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์นะครับต้านจะเป็นหนึ่งบาทแปดสิบสี่ครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นหนึ่งบาทแปดสิบแปด ตัวนี้ไม่ ไม่มั่นใจว่า มีกำไรมีปันผลไหม แต่ว่าดูแล้วว่ายังลงไม่สุดนะ ต้องมีดู time frame week นะเนี่ยลงยังไม่สุดนะครับ
อ่ะโอเค
นะครับสำหรับ สำหรับ เอ็น ไอ เอฟ นะครับมองต่ำสุดจะอยู่ที่หนึ่งบาทหกสิบห้า
อืมโอเคค่ะ
ครับ
เอ็น อาร์ เอฟ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปรุงรสอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทแปดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบหกครับขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทแปดสิบปิดโดดด้วยนะครับสำหรับ อะไรเนี่ย N N I F
เอ็นอาร์ เอฟ
อ่า
อ่า
แต่ว่าเขาหล่นลงมาไกลมากนะตั้งแต่ข้อสังเกตเห็นตั้งแต่แปดบาทนะ ตอนนี้โอ้โห อี เอ็ม เอ สองร้อย อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับสองบาทยี่สิบถือว่าหล่นลงมาไกลมาก แล้วก็ อาร์ เอส ไอ สี่สิบหกจุดสองห้าครับ วอลลุ่มซื้อเข้า สองจุดห้า ล้านขายออก สามจุดแปด ล้าน เอ ที ซี สามแสน ครับ
ส่วนงบของ เอ็น อาร์ เอฟ มีกำไรค่ะ
มีสัญญาณนิดหน่อย
ใช่
ใช่ไหม
เหมือนเขาจะ sideway ห้าบาทมานานแล้วก็เพิ่งมาหลุดเนี่ย
เหรอ
ใช่
โอเคครับ
โอเค
ต่อต่อไปครับทาคุนิ
ทาคุนิราคา เก้าสิบหก สตางค์บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็นเก้าสิบเอ็ดสตางค์ครับ
อ่า โอเค
ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของวันที่ยี่สิบแปดตุลาครับตอนนี้ขยับมาสามวัน
อ่ะ มีแบงเกอร์เข้า
วันลุ่ม วันลุ่มเข้าแล้วก็มีแบงเกอร์เข้าวันที่ยี่สิบห้าตุลานี่แหละ ก็ ถือว่าหล่นลงมาไกลอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าต้านสำคัญจะเป็น หนึ่งบาทสามสตางค์และหนึ่งบาทแปดสตางค์ครับ
โอเค
ครับ time frame สิบห้านาทีของทาคูนี้ แนวรับพอพูดยัง
อืม
พูดแล้ว
พูดแล้วอ่ะ
อ่า time frame สิบห้าไม่มีอะไรครับซื้อเข้าขายออกปกติ
โอเค ทาคุนิเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับค้าก๊าซปิโตรเลียมเหลว
อืม
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปด สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวขอไปดู time frame week นิดนึงนะครับดูภาพกว้างภาพกว้างๆนิดนึง
อ่าโอเค
ภาพกว้างมี เอ็น วี ดี อาร์ เข้าเก็บ ยี่สิบล้านเนาะครับแล้วก็
อ่า มีแท่งเขียว
พยายามยืนพยายามยืนให้ได้หลังจากที่
จะไปเบรกหนึ่งบาทป่ะ
ใช่ครับหลังจากที่หล่นลงมาหกสิบตังค์
อ่า
ชุบสู้
อันนี้วีคนะ
เอาเหรอเอาขออภัยครับ ชุบ
โอเค
ลงสุดไหมเนี่ย แต่เขามีข่าวเนาะ
ใช่
เปิดที่เก้าสิบห้าสตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่เก้าสิบแปดลงมาปิดที่เก้าสิบหกภาพรวมบวกหนึ่งสตางค์เนาะ
อ่ะ
แล้วก็มีต้านสำคัญที่ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับเก้าสิบเก้าสตางค์ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้น อี เอ็ม เอ สองร้อยครับหนึ่งบาทสิบสองสตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ สี่สิบเอ็ด จุดแปดสาม ครับ volume ซื้อเข้า สาม ล้าน ขายออก สอง ล้าน เอ ที ซี สี่ ล้านครับ
ส่วนงบของทาคุนิอ่ะ
โอ้ย ขอไป เอ ที ซี สี่แสน
โอเค ส่วนงบของทาคุนิมีกำไรค่ะ
ครับ
มีข่าวมีข่าว
อ๋อเขามีข่าว
ใช่
ทาคุนิลุยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครบวงจรครับ dealer แห่เป็นตัวแทนขายนะครับ อันนี้ก็สร้าง new S curve ก็คือลุ้น rebound นะครับลุ้น
อ่ะ
rebound กลับนะครับ อันนี้ข่าวจากหุ้นสมาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราลงในกลุ่มไลน์นะครับ
โอเค
ครับรายละเอียดของเขาอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะ last one
ตัวสุดท้ายครับหุ้น warrant ติดสแกนหนึ่งตัวครับ ขึ้นแท่งลุ้นกลับตัวนะครับ เพราะว่าหาฐานเจอแล้วนะครับแจ๊ด
อ่า
warrant สี่ครับ
แจ๊สวาเลนซีราคาสามสิบสตางค์บวกหกสตางค์ค่ะ
ฐานอยู่ที่แนวรับนี่แหละ ยี่สิบสาม สตางค์
อ่ะโอเค
ครับ ตอนนี้ขึ้นแท่งไปดันตัวไป สามสิบ สตางค์รอจังหวะพักนะครับ
อ่ะ
จังหวะพักลุ้นพักที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตังค์
อ่ะโอเค
ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ แนวรับเราเท่าไหร่ต้องไปดู
อืม
ต้านจะเป็น สี่สิบ สตางค์ครับ
โอเค
สำหรับต้านนะ time frame สิบห้า นาที
อุ้ยมีแบงเกอร์
มี banker ด้วยนะครับ banker สองแท่งนะครับ
อุ้ยเข้า
วันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือวันนี้แหละ ตอน สิบโมงสี่สิบห้า แล้วก็บ่ายโมงสี่สิบห้าครับ
อ่ะ โอเค
ถ้า time frame สิบห้า มันก็จะลงเลขห้าอย่างนี้แหละ
อ่ะ
อ่า แต่นี้ก็ลุ้นกลับ ลุ้นไปต่อเนาะสำหรับเพราะว่าขึ้นแท่งวันแรกนะครับสำหรับแจ็ค
ค่ะ
warrant สี่ครับหาฐานเจอแล้ว
แจ๊สวอลเลนสี่แจ๊สวอลเลนสี่มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ ยี่สิบห้า สตางค์ แนวต้าน สามสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่สิบสอง สตางค์ค่ะ แล้วก็จะหมดอายุการเทรดวันที่ สิบ เดือน สิบ ปี สามหนึ่งค่ะ
พอดูหุ้นสามัญเขาก็ขึ้นแท่งมาสองวันนะ
อ่า
สำหรับแจ๊สนะครับ ตัวนี้สองบาท ยี่สิบ สองบาทสามสิบสองนะครับ วันนี้ volume เข้าเยอะเหมือนกัน สิบหก ล้านนะครับ สำหรับแจ๊สแล้วก็ไปดูแจ๊ส warrant สี่ครับ จริงๆแจ๊สเขาติดสแกนเราใกล้ๆนี่แหละเราก็เลยไม่ลงนะครับ
อ่าใช่ใช่
ตัวนี้ อันนี้ warrant นะครับแจ๊ส warrant สี่เปิดที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบสอง สตางค์ ลงมาปิดที่ สามสิบ ครับ ยังไม่มี อี เอ็ม เอ นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่มีเพราะว่าเป็นหุ้นใหม่นะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือ volume เข้า เจ็ดสิบหก ล้านครับ ขายออก ห้าสิบเก้า ล้าน เอ ที ซี สิบสาม ล้านครับ
โอเค หมดแล้ว
หมดนะครับ
ใช่
โอเค
หมดหุ้นแล้ว
ไม่
แล้วก็มีข่าวหุ้น Big Lot เข้าก็คือ บี บี แอล หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ครับ
มีตัวไหนอีกไหมอะ พี ที ที ห้าสิบ ล้านบาท
อืมก็ไม่เห็นตัวที่น่าสนใจ
อืม
นอกจากหุ้นบิ๊กครับ
อ่ะ
โอเคครับ
มีอะไรนะวอลเลนเจ็ดอะไรของพ่อนะ
อ๋อ มี warrant เจ็ดจะหมดอายุพรุ่งนี้
อ่ะ โอเค
ครับ จะโดน เอส พี นะครับ
โอเคค่ะ
โอเค หุ้นซิ่งดีไทยโชคดีวันศุกร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ